ชีวิตของโจรที่รู้ตัวจริงของ Batman ในเหตุการณ์นี้จะมีโจรคนหนึ่งชื่อว่าเท็ดดี้ เขากำลังโม้กับเพื่อนๆว่าเขานั้นรู้ตัวจริงของ Batman และเขาจะเอาข้อมูลนี้ไปขายเพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ซึ่งตอนนั้นเองบาร์เทนเดอร์ก็เตือนไปว่าเอาข้อมูลแบบนั้นไปขายเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก และบอกว่า Batman เนี่ยมันเป็นมากกว่าคนสวมชุดค้างคาวนะ เพราะครั้งหนึ่งเนี่ย Batman เคยมานอนสลบหลังร้านเขา กลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยพยายามดูภายใต้หน้ากากของ Batman และตอนนั้นเอง Batman ก็รู้สึกตัวหักนิ้วคนที่พยายามถอดหน้ากากของเขาหักหมดเลย แล้วก็โชว์ออร่าความกลัวใส่พวกเขาจนคนกลุ่มนั้นน่ะกลัวขี้หดกันหมด บาร์เทนเดอร์เนี่ยเตือนเท็ดดี้ให้คิดดีๆ ข้อมูลนั้นมาอันตราย ซึ่งตอนนั้นเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกว่า Batman เนี่ยมันก็เป็นแค่คนเท่านั้น กลัวซะเกินเหตุ แล้วเขาจะพาเท็ดดี้เนี่ยไปขายข้อมูลเอง แล้วบอกว่านายจะรวยแล้วนะ แล้วพวกเขาก็ชนแก้วกัน วันต่อมาเนี่ยเพื่อนคนดำของเขาได้พาเท็ดดี้ไปหาคนที่ขายข้อมูลให้ คนนั้นคือ Two Face ซึ่งก่อนที่ Two Face จะซื้อข้อมูลเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเท็ดดี้ว่าข้อมูลพวกนั้นน่ะเขารู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยได้สู้กับ Batman มานักต่อนัก เขาสามารถทำให้ Batman เปิดเผยตัวจริงได้ แต่ถ้าทำแบบนั้นพวกเขาจะโดน Batman ที่ไม่ยั้งมืออัดใส่แบบเต็มพิกัดแน่ ซึ่ง Two Face ไม่ยอม แล้ว Two Face ก็ไล่เท็ดดี้ออกไป เท็ดดี้กับเพื่อนก็ไปหาคนซื้อข้อมูลอีกคนนึง คนนั้นคือ Penguin แต่ก่อนจะได้ซื้อขายอะไรกัน ก็มีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นมาซะก่อน ทำให้เท็ดดี้สลบไป พอตื่นขึ้นมาเขาอยู่แก๊งโจรอีกแก๊งหนึ่งซะแล้ว ซึ่งพวกนี้เนี่ยมาชวนเท็ดดี้เข้าแก๊งไปปล้นธนาคารกันดีกว่า เข้าง่ายออกไว เท็ดดี้ก็งง เขาแค่อยากจะขายข้อมูลตัวจริงของ Batman เท่านั้น เขาไม่อยากทำงานสกปรกอีกแล้ว และการที่เขามีข้อมูลแบบนี้อยู่ เขากลัว Batman ตามล่าเพื่อปิดปาก คนในแก๊งเนี่ยคนนึงได้บอกกับเท็ดดี้ไปว่า Batman เนี่ยไม่ฆ่าคนหรอก และเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยเกือบพลาดตกตึกตอนสู้กับ Batman แต่ Batman ช่วยเธอไว้ และเธอก็รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักฆ่า เพราะงั้นเท็ดดี้ไม่ต้องห่วง เรื่องที่ตัวเองจะโดนล่าโดย Batman เลย สุดท้ายเท็ดดี้ก็เอาด้วย เมื่อเดินทางมาถึงธนาคาร แผนของพวกเขาก็พังไม่เป็นท่า เพราะ Batman เนี่ยรอพวกเขาอยู่แล้ว Batman จัดการแก๊งวายร้ายได้หมด และคนสุดท้ายที่เหลืออยู่คือเท็ดดี้ Batman ซัดเท็ดดี้สลบจนเท็ดดี้เนี่ยมาตื่นที่ห้องของลูกชายเขา ลูกชายของเขาเนี่ยก็ด่าพ่อก่อนเลย ว่าพ่อมัวแต่ทำตัวเป็นนักเลง เมาหัวราน้ำทำให้เมียตัวเองเสียใจอยู่แบบนี้ จะไปมีอนาคตได้ยังไง ลูกแบบเขาเลยต้องขอแยกออกมา เอาอนาคตของตัวเองดีกว่า ลูกของเท็ดดี้ก็สารภาพไป ว่าเขาเคยลองเดินตามทางอาชญากรของพ่อแล้ว เขาเคยเป็นลูกน้องของ Scarecrow ครั้งหนึ่ง ซึ่งพอ Batman มาบุกเนี่ยกลุ่มของ Scarecrow ก็แตก แล้ว Scarecrow เนี่ยก็กะจะรมควันพิษใส่ทุกคนที่อยู่ในนั้นทำให้ลูกชายเนี่ยเกือบไม่รอด และคนที่ช่วยเขาไว้ก็คือ Batman นั่นเอง Batman ไม่ใช่แค่ช่วย Batman รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขา และยังรับฟังปัญหา พร้อมทั้งเสนอให้ลูกชายของเท็ดดี้ไปเรียนโรงเรียนดีๆ ซึ่งมีข้อแม้อย่างหนึ่งนั่นคือต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ เมื่อเท็ดดี้รู้แบบนั้นเขาคิดขึ้นได้ และออกจากหอลูกชายของเขามา เพื่อมาเจอกับบ Bruce Wayne ที่รออยู่บรูซได้บอกกับเท็ดดี้ว่าเท็ดดี้เนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้บรูซเตรียมงานดีๆไว้ที่เมโทรโพลิสแล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับเท็ดดี้ว่าจะไปเริ่มต้นใหม่หรือใช้ชีวิตแบบเดิมเท็ดดี้ได้ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เขาออกเดินทางไปเมโทรโพลิสเพื่อเป็นคนใหม่ให้ครอบครัวของเขาได้ภูมิใจ